นะ
อันเพิ่นประกวดควายแคะเด้นี่บ่แม่น
เบอร์3 ครับเจ้าภูพิงนะจากโชคตระกูลทองจังหวัดเชียงใหม่
อันนี้เบอร์1ครับเบอร์1มาแล้วครับเจ้าโปงลางครับ จากเที่ยงตรงฟาร์มจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเบอร์2ครับเจ้าภูพานโชคตระกูลทองจากเชียงใหม่ครับ เบอร์3เจ้าภูพิงครับโชคตระกูลทองจังหวัดเชียงใหม่ของเสี่ยณัฐพงษ์ทั้งสองตัวครับ
เบอร์4ครับ น้องข้าวต้มมัด
ต้มมัด
จากก้องล่าฟาร์มมุกดาหารครับ
ครับข้าวต้มมัด
มาเรียกครับเบอร์4เบอร์4ครับโอ้โหมาเยอะทีเดียว
มาแล้วครับ
15ตัวนะฮะ
ชื่อน่ารักมากเลยข้าวต้มมัดครับ
นะครับ
เบอร์4มายังครับมาแล้วครับเบอร์5ตามมาเลยครับ เบอร์5ตามมาเลยครับ เจ้าไข่ต้มครับจากลายขีดฟาร์มจังหวัดกาฬสินธุ์ครับของเสี่ยวัชรพงศ์ครับ
เบอร์6ครับ
เบอร์6ครับ เจ้าเพชรมงคลครับจากรื่นเริงฟาร์มอุบลราชธานีครับ
เสียแมนนะน้องแฮร์รี่สุดหล่อนะครับ
ครับ น้องแฮร์รี่ไปอีกฝั่งนะครับ
จาก เบอร์10ครับ
เบอร์10เมษาครับเจ้าเมษาครับจากรัตนฟาร์มควายแคระครับจังหวัดกำแพงเพชรครับ
ต่อไปเบอร์11ครับ กฐิน
กฐินครับเบอร์11ครับจาก รอหวายเคจังหวัดร้อยเอ็ดครับของเสียนิรุตครับ
เบอร์12ครับ
เบอร์12ครับ พันแสนครับจากแบงค์ร้อยฟาร์มจังหวัดกาฬสินธุ์ของเสียแบงค์ร้อยครับ
เบอร์13ครับ
เบอร์13สอนรามครับสอนรามจาก บวรฟาร์มครับจังหวัดมหาสารคามของเสียเซเว่นครับ
เบอร์14ฮะ
เบอร์14ครับตัวเล็กเดินตามแม่ครับน้องคำแพงครับจากบิ๊กต้นฟาร์มควายไทยควายแคะดอนยานัง จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
และเบอร์15ครับ
เบอร์15ฟ้าอุดรครับ จาก ดีดีฟาร์มวิลเลจครับ
จากกำแพงเพชร
ชื่อฟ้าอุดรแต่อยู่กำแพงเพชรครับ
เอาละ โอ้โหเอาละฮะ ต้องบอกว่าต้องเตรียมยาพาราให้ท่านรองผู้การอเนกแล้วนะ รุ่นนี้ ดูขาตรงสักเกือบทุกตัวเลยนะเนี่ย นะฮะ ไม่น่าเชื่อนะครับ นี่คือเกิดกระแสสึนามิในการเลี้ยงควายและเข้าประกวดเลย นี่เป็นครั้งแรกของโลกนะคุณหมอ
ครับ
นะครับเราต้องปกติก็ไม่เกิน3ตัวนะเยอะสุดก็ประมาณ7ตัว
ไม่ถึง10ครับ
ฮะนี่คือ ตัวเมียเมื่อกี้21ตัวตัวผู้ 15 ตัว
ตัวผู้ 15 ตัว
นะครับ และต้องบอกเลยว่าทางภาคเหนือนะฮะต่อไปถ้าท่านจับ ท่านอย่าลืมควายแคระนะครับ เพราะควายแคระมีความใกล้ชิดกับเด็กน้อย อย่างน้อง อนันต์เนาะ
บัก สอนล่ามคือย่านคนเนาะสอนล่ามเนี่ย
แล้วน้องอะไรนะ
น้องนันครับ
น้องนันบอกเลยว่า ไม่น่ากลัวเลี้ยงง่ายนะฮะเลี้ยงง่าย
ไฟแค่เพศผู้ครับผมรอติดตามครับผม
ขี่ได้ง่ายด้วย นะครับ เลขอาถรรพ์เนี่ยน่าสนใจนะ
เลขนี้ใช่ไหมครับ
หมายเลข13ไปต่อฮะ
หมายเลข13ครับสอนรามครับจากมหาสารคามครับ
สารคาม
หมายเลข9ครับ
หมายเลข9ครับเจ้าเฮงเฮงจากพิมพามหาเศรษฐีมหาสารคามครับ
หมายเลข11ครับ
หมายเลข11ครับกฐินครับจาก101ครับยังอยู่ครับ
หมายเลข3ยังอยู่ฮะ
หมายเลข3ครับโพพิงจากเชียงใหม่ครับโชคตระกูลทองยังอยู่ครับ
เหลือ2ตัวที่ไปต่อนะครับ
ท่องสุกหย่อส่วน
ต้องบอกว่าสุดยอดพ่อพันธุ์ควายแคระอนาคตแน่นอน
ท่องสุก
ครับ
ท่องสุกหย่อส่วนไหม
หมายเลข1ครับ
เขาโค้ง
หมายเลข1ครับเจ้าโปงลางครับจากเที่ยงตรงฟาร์มจังหวัดกาฬสินธุ์ครับยังอยู่ครับ โอ้ FC เยอะเลยนะครับตั้งเที่ยง
และยังอยู่ หมายเลข2ครับ
หมายเลข2ครับภูพานครับเดินทางมาไกลก็ต้องอยู่แหละครับ
ไม่เกี่ยวกับเดินทางนะ
จากโชคตระกูล จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ไม่เกี่ยวนะ แม่พูดอย่างนี้ไม่ได้ ของเขาดีจริงนะฮะ เอาละครับ
ยอดครับ
มาดูที่ขอเสียงปรบมือขอบคุณทุกตัวที่ไม่ได้ไปต่อฮะ
ครับ
สุดยอดครับนะสุดยอดฮะ
รุ่นสุดท้ายแล้วขอบสนามยังเยอะอยู่นะครับอาจารย์
ท่านตัดสินแล้วฮะเอาละครับ ยังนะฮะเข้ารอบห้าอีกแล้วเนี่ยโอ้โห
เข้ารอบอีกใช่ไหม
ท่านไม่ถามผมจะคำว่าผมหิวไหม
เข้ารอบ5ตัวอีกรอบหนึ่ง <laughs> ลุ้น5ตัวสุดท้ายครับผม
เข้ารอบ 5 ตัวครับ ดูสิครับ5ตัวนี้จังหวัดไหนยังอยู่ อ้าว แม่คนที่รู้ก่อนนี่เป็นหมอโก้ทุกทีเลย พี่น้องครับ ยังอยู่คือหมายเลข2ครับ
หมายเลข2ครับภูพานครับจากเชียงใหม่ครับ
ภูพันอยู่เชียงใหม่
หมายเลข9ครับ
หมายเลข9ครับเฮงเฮงจากมหาสารคามครับ
โอ้โห ค่อยๆประกาศก็ได้ให้ท่านกรรมการท่านจิบน้ำรอก่อนก็ได้ ยังอยู่คือหมายเลข13ครับ
หมายเลข13ครับสอนรามครับจากสารคามครับ
ไปต่อแน่นอนคือหมายเลข8ครับ
หมายเลข8ครับเจ้าไดโนเสาร์จากกำแพงเพชรครับ
และไปไหนไปด้วย ขออยู่ด้วยหมายเลข3ครับ
หมายเลข3ครับภูพิงจากโชคตระกูลทองเชียงใหม่ครับ
เอาละครับเชียงใหม่2 9นี้จากไหน
หมายเลข9นี้จากมหาสารคามครับ
มหาสารคาม8นะครับ
กำแพงเพชรครับ
กำแพงเพชรโอ้โหละ13นะฮะ
มหาสารคามครับ
โอ้มหาสารคาม2เชียงใหม่ 2และกำแพงเพชร1เอาละฮะมาลุ้น
โอเคครับ หมายเลข
ควายแคระเพศผู้ มหกรรม ควายงามควายยักษ์ควายแคระ ครั้งที่3จังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ
รองอันดับ4ได้แก่ควายหมายเลข
หมายเลข
แม่ อยากให้บรรเลงทุกตัวทีเดียว หมายเลข8ครับ
หมายเลข8ครับเจ้าไดโนเสาร์ครับจากดีดีฟาร์มกำแพงเพชร จากจังหวัดกำแพงเพชรของเสียเดครับยินดีด้วยครับ
จากภาคกลาง
ภาคกลางกำแพงเพชรไปแล้วนะฮะ
ครับ
รางวัล รองอันดับที่ 3มหกรรมประกวดควายงามควายยักษ์ควายแคระ
ครับ
กาฬสินธุ์ครั้งที่3 2567ได้แก่ควายหมายเลข13ครับ
13ครับสอนรามครับจากบวรฟาร์มจังหวัดมหาสารคามของเสียเซเว่นครับ ยินดีด้วยครับ
ภาคอีสาน
เอาละฮะเหลือ2จังหวัดนะ
เหลือ2จังหวัดครับ
เชียงใหม่ 2 กับสารคาม1
แยกจังหวัด แยก
เหนือกับอีสาน
ครับ
มาลุ้นดูครับ รางวัล รองอันดับที่2มหกรรม ประกวดควายงาม ควายยักษ์ควายแคระกาฬสินธุ์ครั้งที่3ปีพุทธศักราช2567ณเกาะมหาราชตีนสะพานเทพสุดาวันนี้ได้แก่ควายหมายเลข2ครับ
หมายเลข2ครับน้องภูพานครับจากโชคตระกูลทองฟาร์มจังหวัดเชียงใหม่ครับเหลือ 2หมายเลขครับ
เอาละฮะ หมายเลข3กับหมายเลข9ดึงมาข้างหน้าครับ
ดึงมาด้านหน้าเลยครับ
เหลือภาคเหนือ
กับภาคอีสานครับ
ภาคอีสาน
เอาละครับพี่น้องครับ เราลองถามที่ท่านผู้ชมดูเนาะ
ครับ
ครับ
พี่น้องครับอย่าดูคนจูงนะครับ
ว่า
ดูที่ควาย
ครับ
นี่คืออนาคตพ่อพันธุ์น้ำเชื้ออาจจะโดสละ100โดสละหมื่นโดสละแสนก็ได้
เป็นไปได้
ตัวหนึ่งมาจากเชียงใหม่ครับ
ครับ
หมายเลข3น้องภูพิง
น้องภูพิงครับจากเชียงใหม่ครับโชคตระกูลทอง
ตัวหนึ่งมาจาก
สารคามครับ
สารคามหมายเลข9
น้องเฮงเฮงครับจากพิมพามหาเศรษฐีฟาร์ม
น้อง เฮงเฮงฮะพี่น้องครับ พี่น้องช่วยดูหน่อย ว่าแชมป์ควรอยู่ จังหวัดไหนใครคิดว่าแชมป์ น่าจะอยู่ที่ควายหมายเลข3จากเชียงใหม่ขอเสียงปรบมือครับ
ครับบันทึกไว้แล้ว
ใครคิดว่าแชมป์ ต้องอยู่ที่หนุ่มน้อยที่จูงหมายเลข9จากสารคามน้องเฮงขอเสียงปรบมือครับ
ครับบันทึกไว้แล้ว
นะครับผม
ว่าจะตรงกับใจกรรมการหรือไม่
มีเสียงกรี๊ดกราดด้วยนะ
สอหยวนครับ
เอาละครับ
ให้กำลังใจเต็มที่ครับ
ประตูนั้น ท่านรองผู้การอเนกสามารถเดินไปได้หรือไม่ รางวัลชนะเลิศควายแคระเพศผู้ ในมหกรรม ประกวดควายงามควายยักษ์ควายแคระกาฬสินธุ์ครั้งที่3ในปีพุทธศักราช 2567 วันนี้ได้แก่ควายมาจากจังหวัด
ควายมาจากจังหวัด
ได้แก่ควายมาจากจังหวัด มหาสารคามครับ
ดีใจนะครับแชมป์ของเราคือน้องเฮงเฮงครับจากพิมพามหาเศรษฐีฟาร์ม
จูงเลยลูกจูงไปจูงไป
จังหวัดมหาสารคามของเสี่ยแมนครับ
จูงได้ไหม จูงไปเลยจูงไปเลยจูงไปตรงกลางเลย
ส่วนรองแชมป์คือ หมายเลข3 ครับน้องภูพิงครับจากโชคตระกูลทองฟาร์มจังหวัดเชียงใหม่ครับ
จูงเลยจูงโชว์จูงเลยวนไปเลย เขาสมส่วนนะครับ
อย่าเพิ่งดีใจฮะดูว่า แนวพัฒนาต่อไปอย่างไรจากปากของท่านรองผู้การอเนกครับเรียนเชิญครับท่านครับ
ดูริ้ว หน้าหลังเขา
ครับ ก็ควายแคระนะครับก็ถือว่าต้อง
แล้วเขา ขาตรงมาก
เราเป็นการพิจารณาก็ยึดหลักว่าเป็น
ดูครับ แล้วที่สำคัญคือไข่ใหญ่มาก
เหมือนควายงามย่อส่วนนะครับควายงาม
เป็นบ่ ไข่ใหญ่ที่สุดเลยนี่ตัวนี้นะ
ที่เราเห็นกันแต่ย่อส่วนออกมาเป็น
ไอ้เจ้าเฮงเฮงนี่
ไซส์กระเป๋านะครับแบบเทียบหมายเลข8นะหมายเลข8กับหมายเลข
ไป
13นะครับก็ คือทุกตัวเนี่ย5ตัวเนี่ยต้องถือว่า ทุกตัวผ่านเกณฑ์ควายแคระทั้งหมดเลยนะครับก็เลือกถือเป็นควายแคระชั้นนำด้วยนะครับเป็นควายแคระที่รูปร่างเตี้ยแคระจริงๆแล้วก็รูปทรงดีรูปทรงดีหน้าตาดีค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยนะครับก็มีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับส่วนหมายเลข13กับหมายเลข8นะครับก็สูงก็เป็นควายแคระนะครับแต่ก็ ความกลมกลืนของลำตัวนะอาจจะหมายเลข18อาจจะน้อยกว่าเลข13นิดนึงอันนี้ก็เตี้ยแคระน่ารักดีนะครับก็หมายเลข8ก็ได้ที่5 43ก็ได้ที่4ไป ส่วนหมายเลข2 เลข2ก็เป็นควายแคระที่รูปทรงดีครับรูปทรงดีหน้าตาหล่อนะครับเปรียบเทียบกับอีก2ตัวก็ลำตัวอาจจะยาวไม่เท่าเขานะประมาณนั้นก็ได้แบบที่3ไปเป็นเจ้าของเข้าใจดี
ขอโทษ
ควาย2ตัวเอาไปใกล้หนูมาใกล้ๆตรงนี้ คือควาย2ตัวนี้ใกล้เคียงกันมากนะครับใกล้เคียงกันมากก็ได้คนละอย่างแต่ก็มีความโดดเด่นใกล้เคียงเอาเป็นว่าเรื่องขาเนี่ยถือว่าใกล้เคียงกันมาก ขาหน้าขาหลังใกล้เคียงกันนะครับขาหน้าขาหลังใกล้เคียงกัน
อันนี้อันดับ 2ครับผม
แต่ที่ว่าเมื่อเป็นควายแคระ ครบคุณสมบัติทั้งคู่นะครับก็ต้องพิจารณาตามแต่ละส่วน
อันนี้ได้แชมป์ครับดูหลังครับ ดูครับกล้ามเนื้อหลังครับ
พอพิจารณาเรื่อง ความแคระขาสั้นใกล้เคียงกันเลยนะกระดูกแข้งขาถือว่าใกล้เคียงกันนะครับพอดูส่วนหน้ากับเขานะครับส่วนหน้ากับเขาเนี่ยก็ดูไล่จากขาขึ้นมาหน้าอกก่อนนะครับหน้าอกก็ตัวหมายเลข9ก็จะหน้าอกกว้างกว่านะฮะกว้างเต็มเป็นควายงามย่อส่วนนะครับ มาส่วนของเขาเลื่อนขึ้นมาคอก็คอใหญ่ดีทั้งคู่นะครับส่วนของเขากับหน้าตานะครับก็ต้องมองว่าในส่วนของหมายเลข9อาจจะดูความกลมกลืนของหน้าตากระบาลหรือเขาองศาเขาเนี่ยอาจจะดูกลมกลืนกว่าหมายเลข3นิดนึงนะครับส่วนความยาวของลำตัวครับความยาวของลำตัวใกล้เคียงกันนะครับความกว้างของลำตัว ความยาวของลำตัวใกล้เคียงกันความยาวตัวนี้ก็ยาวนะครับความเตี้ยใกล้เคียงกันนะครับคือแต่ความยาวของตัวนี้ใกล้เคียงกันแต่นะครับตัวหมายเลข9หมายเลข9เนี่ยสันหลังนะครับถ้าเรามองถึงบอกว่าควายงามย่อส่วนเนี่ย อันนี้คือหลังสันปะบูเลยนะครับความกว้างของเนื้อสันหลังถ้าเรามองถึงควายงามย่อส่วนก็คือตัวนี้ก็คอใหญ่รับแนวไหล่กว้างหลังกว้างกว่านะครับหลังกว้างกว่าและเนื้อสันเนี่ยก็จะดูมากกว่าตัวหมายเลข3นะครับหมายเลข3พอดูส่วนท้ายนะครับพอดูส่วนท้ายก็จะเห็นสะโพกใกล้เคียงกันโคนหางก็ถือว่าใกล้เคียงกันก็ค่อนข้างดีทั้งคู่พอดูกล้ามเนื้อนะครับกล้ามเนื้อสะโพกความเต็มของกล้ามเนื้อสะโพกถ้าเปรียบเทียบกับหมายเลข3กับหมายเลข9หมายเลข9ก็จะดูเติมเต็มกว่านะครับไล่ลงไปถึงอัณฑะนะฮะอัณฑะก็หมายเลข3นี่ถือว่า
ชนะเลิศแล้ว
หมายเลขเท่าไหร่นะ
หมายเลข 9ครับ
หมายเลข9หมายเลข9หมายเลข9ก็ถือว่าอัณฑะใหญ่รูปทรงสวยตรงเป๊ะเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นอัณฑะเล็กที่เล็กลงมานิดหนึ่งนะครับดูภาพรวมทั้งสองตัวนะครับเปรียบเทียบดูแล้วดูอีกนะครับก็ดูเรื่องลำตัวก็อันนี้ยาวนิดนึงแต่อันนี้ได้หนาได้หนาได้ลึกและกล้ามเนื้อกลมกลืนตั้งแต่ไหล่นะครับคอหลังสันปะบูเลยครับเต็มกล้ามเนื้อเต็มเป็นบล็อกที่ดีมากนะครับในเรื่องการพัฒนาควายแคระในอนาคตเพราะว่าผมมั่นใจว่าในอนาคตเนี่ยควายแคระที่สวยงามหรือได้รางวัลในสนามประกวดก็คงจะไม่ใช่ควายแคระตัวสั้นแล้วล่ะคงต้องเป็นควายแคระตัวยาวที่มีรูปทรงยาวและดูดีแบบนี้ทั้งคู่นะครับอันนี้ถือว่า top ระดับ top ของประเทศทั้งคู่นะครับกรรมการพิจารณาโดยละเอียดนะครับทั้งส่วนหน้าส่วนลำตัวแข้งขาส่วนกล้ามเนื้อต่างๆแล้วนะครับจึงให้หมายเลข9ได้แชมป์หมายเลข3ได้อันดับที่2ไปในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ก็เรียนเชิญท่านกรรมการนะฮะท่านรองเด็กเป็นผู้มอบรางวัล